ครับท่านครับทุกๆวันที่ 10 แล้วก็วันที่ 30 นะครับ ที่นี่นะครับที่บ้านฮวกนะฮะก็จะมีตลาดนัดชายแดนไทยลาวนะครับ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนสินค้า ระหว่างคนไทยกับพี่น้องชาวลาวนะครับ ได้นำสินค้า มาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับทำมาค้าขายนะครับ ก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ทไมตรีที่ดีระหว่างบ้านพี่เมืองน้องนะครับ ชายแดนไทยลาวณกิ่วหกบ้านฮวกอำเภอภูซางตำบลภูซางแห่งนี้นะครับ ซึ่งก็มีสินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าพื้นเมืองครับ หลากหลายประเภทนะฮะเราไปชมกันดีกว่าครับเชิญครับ
อันน่ะก็ที่มีอยู่ก็มีแต่มักเดือยกับสาลีนั่นแหละเนาะ
มักเดือยสาลี
มักเดือยสาลี
ถั่ว
ถั่ว
ถั่วก็เริ่มจะลงเนาะ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับ
ม้า ที่อำเภอเชียงคำ นะครับ ไป 3 ภูนี้
นักท่องเที่ยวทุกท่านหรือ
แล้วก็ สามารถใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 1 วันสามารถไปได้ 3 ภูคือภูชี้ฟ้า
ผู้คนที่อยู่ในเขตจังหวัดพะเยาหรือในส่วนของ นักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัด
ภูลังกาแล้วก็ภูอานม้า
สำหรับพิธี กิจกรรมตักบาตร
ครับก็ในส่วนของ
สองแผ่นดินครั้งที่ 12 ประจำปีพุทธศักราช 2559 ณ
การค้าการขายชายแดนเนี่ยตอนนี้ก็คือทาง
บริเวณ
ผู้ประกอบการหรือกลุ่มค้าชายแดนบ้านฮวกเขาเนี่ย
เขตรอยต่อชายแดนไทยลาวบ้านฮวก ตำบลภูซาง
เดิมนะครับเขาก็ค้าขายกันธรรมชาติก็คือหมายความว่าเจ้าบ้านไปลงทุนกับเจ้าบ้านเนาะแล้วหลังจากนั้นทางการเปิ้นก็ส่งเสริมเข้ามาโดยพาณิชย์จังหวัด
อำเภอภูซางจังหวัดพะเยา ในวันศุกร์ 30 ธันวาคม 2559 นี้นะครับ
เปิ้นก็
ก็จะเริ่มที่เวลา
เปิ่นฮ้องว่า contract farming นะครับเนาะ
6 นาฬิกาเป็นต้นไป
ก็เขาก็ไปทำวิชาการไปส่งเสริมอย่างต่างๆ
ส่วนเวลาที่ท่านประธานในพิธี นะครับมาถึง
ไปลงทุนอย่างต่างๆในนี่เขาเดินทางด้วยดีนะครับ
เวลา 7 นาฬิกานะครับเวลา 7นาฬิกา
แต่มีปัญหาเกิดขึ้นก็คือระเบียบ
19 นาที นะครับที่จะได้ร่วมกิจกรรม
นะครับ ระเบียบมันบ่ balance กันนะครับ ระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาว
ไหว้พระสมาทานศีลและพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
เนื่องจากทางลาวเนี่ยเปิ้นค่อนข้างจะเป็น CEO ของเปิ้น
วันนี้นะครับหลายหน่วยงานที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันก็ถือว่า
ก็หมายความว่ามอบนโยบายว่าสินค้าจะออกต่างประเทศ
ได้สร้างความสัมพันธ์ อันดีงามสร้างความงดงามให้กับพี่น้อง
คือ ทำเปิ้นฮ้องว่าถิ่นกำเนิด
ประชาชนทั้งหมดนะครับ
หรือใบ
แล้วก็
export ของเปิ้นนะครับแค่นั้นนะครับเปิ้นก็ผ่านกระบวนการ
สร้างเป็น แหล่งของการท่องเที่ยว
ในส่วนต่างๆของเปิ้นนะครับแล้วเขาได้ใบนั้นเข้ามาปุ๊บ
เพื่อให้ได้ฟื้น สภาพของเศรษฐกิจหลายอย่างอาจจะได้
มาประเทศไทยมันมีปัญหาก็คือระเบียบมันหนักนะครับ
อ่อนกำลังลงไป หลายอย่างอาจจะฟูเฟื่องนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทีนี้คำว่าระเบียบนักนี่ก็คือบ้านเฮาเปิ้นอาจจะมีมาตรีการอย่างหลายอย่างเพื่อป้องกันเพื่อ
ก็ม ทุกข์แล้วก็มีเงินนี่เป็นเรื่องธรรมดาแต่ทำอย่างไรนะครับ
ทุกคนจะอ้างคำว่า
ความสัมพันธ์ที่ดีงามด้วยอำนาจของเศรษฐกิจด้วยอำนาจของวัฒนธรรม
เพื่อระเบียบ สินค้าเข้าโดยตามห้วงฤดูกาลหมายความว่าข้าวโพดนี่เปิ้นจะห้ามตั้งแต่เดือน
นำวัฒนธรรม นำหลักของเศรษฐกิจมาประสานเข้าด้วยกัน โดยเฉพาะในช่วงของ
สิงหากันยาอย่างโมนี่นะครับเปิ้นจะห้ามมาโดยตลอดคือเปิ้นว่า
การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วจึงเห็นว่าการ
ช่วงนี้คือประเทศไทยผลิต นะครับ
สัญจรกันไปกันมา
แล้วฮือเฮาเข้าหอมกำเนี่ยมันเป็นช่วงเดือนมกรากุมภา
ทั้งฝั่งไทยและก็สปปลาว
หลังจากนั้นครับมัน
ก็เป็นเรื่องที่สะดวกและก็ง่ายขึ้นไปตามลำดับเมื่อหลายปีที่ผ่านมาการจัด
ข้าวโพดที่ พาณิชย์จังหวัดก็ดี หรือเจ้าบ้านที่ไปลงทุนก็ดีเนี่ย
ทำบุญตักบาตรสองแผ่นดิน
มันอาจจะบ่รอดได้ถึงป่านนั้นเพราะเงินลงทุนเฮามันลงทุนนักนะครับ
สถานที่แห่งนี้ค่อนข้างที่จะลำบาก อยู่พอสมควร
แล้วก็เฮามัวจะมาคอย
และวันนี้ปัจจุบันนี้นะครับ
เอาถึงช่วงห้วงเวลานั้น
ก็ดูเหมือนว่าทุกอย่าง
คนลาวเปิ้นลักขายเห็นละ ขายไปไหนครับขายให้ปอกก้าจีนนะครับ
แทบจะลงตัวทั้งหมดแล้ว ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่
ปอกก้าจีนเปิ้นมากว้านซื้อหมดเฮาจะเสียโอกาสละ
มาถึงแล้วนะครับ